เดี๋ยววันนี้เป็น EP แรกนะครับ เราจะไปเก็บใบหูกวางกัน ไปเก็บใบหูกวางเพื่อที่จะเอาไปสร้างให้ตัวผู้สร้างหลอดนะครับ จริงๆใบหูกวางหาที่จะไอ้นี่อยู่นะครับ ค่อนข้างที่จะง่าย ในหลายชุมชนนะครับ ก็อาจจะมีนะ เราเพิ่งทำห้องแมวเสร็จแล้ว ก็จะไปเก็บใบหูกวาง จริงๆใบหูกวางเราเก็บไม่ต้องเยอะนะครับ เก็บแบบพอประมาณแล้วกัน อันนี้ทางที่เราจะไปนะครับ ขออนุญาตใช้เรือ 0.5 นะครับ นี่ก็คือทางที่เราจะไปนะครับ เราเดินมา ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่ ก็จะไปเก็บใบหูกวาง ตอนแรกก็กะว่าก็จะเก็บ มันไม่มีครับ นี่บรรยากาศโคตรดี นี่ครับ ก็มีคนมาตากปลาบ้างอะไรอย่างนี้นะ ผมก็มาเก็บใบหูกวาง เอาเพื่อที่จะ ให้ปลาสร้างบอร์ด แล้วเราก็จะ ปล่อยตัวเมียอยู่กับตัวผู้ไปนะครับ แล้วเราก็จะมาดูว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไง วันนี้ เรามาเก็บใบหูกวางอุ้ยทุกคนวันนี้ดูไม่ค่อยมีเลย เดี๋ยวต้องเดินไปดูก่อน โอ้ จริงๆมันมีนะแต่มันมีไม่ค่อยเยอะ ผมทำไมมันกระดกวะคือเสียงคนเพิ่งตื่นอะ ทำไมมันไม่มีแล้ววะ ไปเก็บตรงนู้นเดี๋ยว ตรงนี้มันไม่ค่อยมี โอ้โหตรงที่เคยเก็บก็ไม่มันก็ไม่มีเลย ทำไมวะ ไปไหนหมดอ่ะ เก็บตรงนี้ก็ได้เราเอานะครับ บางส่วนเราก็จะเก็บทำน้ำหมักนะ เฮ้ยเกรด A นี่ครับทุกคนถ้าอย่างนี้คือเกรด A นะ ต้องล้างแล้วก็ตากแดดทิ้งไว้นะครับ ใบเล็กใบใหญ่เอาให้หมด ช่วงนี้ดูเหมือนจะไม่ค่อยมีละ หลังเรือเขาก็ปิด นี่ไงเกรด A เต็มเลยครับ โอ้ยขออนุญาตตั้งกล้องนะ ตั้งไหนดีวะ โอเค จริงๆน้องแถวบ้านก็มีนะแต่ขี้เกียจเดินไปเอา เกือบ นี่ตรง เก็บไม่เยอะมาก มันดูทรงมันก็น่าจะเยอะ ต้องเอาไปล้างอีกทีนึงนะครับ แล้วก็เอาไปตากแห้ง ก็เอาไปตากแห้ง เนี่ยตรงนี้เยอะเลยเต็มเลย เก็บได้สบายๆ ถ้ามีที่แขวนคอก็คงจะ ดีนะ มันไม่มี นี้เราก็ได้เยอะมากแล้ว ก็จะเอาไปเต็มๆเลยแล้วกัน เกรดอะไรเอาหมดอะตอนนี้ จริงการเก็บแบบนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ เนื่องจากจะมีสัตว์อื่นๆหรือเปล่า ต้อง ระมัดระวังในการเก็บ ไม่ใช่ว่าเราเดินเอ้ยตรงนี้มีเราเดินเก็บได้เราต้องดูด้วยนะครับว่า ตรงไหน มันมีอะไรหรือเปล่า นะครับ นี่ก็ได้ ไปพอแล้วไปทุกคนเราเดินกลับกันดีกว่า นี่ ตรงนู้นก็มี ขอเก็บอีกเอ้ยนี่ไง ข้างหน้าเราเลย โอ้ยใบนี้ใบใหญ่ ถุงก็ใหญ่ เก็บได้เยอะ โอ้โหตรงนี้เต็มเลยครับท่านผู้ชม โอเค พอแล้วครับ เรามันดูทรงน่าจะเต็มถุงแล้วล่ะ ไปแล้วเดี๋ยวเราก็ไปหาขวดพลาสติกกันครับ จริงๆเราไม่ได้มาค้นขยะนะทุกคน เราจะเอาไปเป็นน้ำหมัก เอาไว้ เขาเรียกว่าน้ำหมักใบหูกวาง มันจะมีกฎอะไรที่ทำให้ปลาอะไรไม่เครียดอ่ะ ผมก็ไปอ่านมานะ ผมก็ไปอ่านมาแล้ว ตอนนี้เราก็ไปหาขวดพลาสติกกัน แต่ไม่น่าจะมีนะแถวเนี้ย ต้องไปเก็บตรงแถวบ้าน นี่นะครับ ชิบ ต้องหาขวดพลาสติก มันมีแต่ขวดพลาสติกแบบแบนๆเนี่ยทุกคน อันนี้มี เอ้ย เจอแล้ว เห็นไหม ขวดพลาสติก ดีเลยครับอย่างนี้ ไป อุ้ย แมว แมว น้องแมวระวังโดนรถชน ไปที่อื่น ไปที่อื่น เออ อันนี้เราไม่ได้เจตนาไล่แมวนะครับ เรากลัวแมว แต่เราก็กลัวเราโดนรถชนเหมือนกันนะครับ เราถือว่าช่วยแมวนะ นี่ครับ เราก็เก็บใบหูกวางมาค่อนข้างที่จะสมควร เราไม่ได้ใช้โกโปรแล้วนะ เราใช้โทรศัพท์ซัมซุง คลิปยาว 7 นาทีละ อันนี้เราต้องเอาไปตัดอีกทีนะครับ ถึงเราจะลง YouTube ได้ วันนี้เรามาถ่ายด้วยตนเองครับ เดี๋ยวเราก็จะมีอีกทริปหนึ่ง แต่เดี๋ยวเราต้องไปดู EP หน้าว่าทริปอื่นจะเป็นอะไรนะครับ ต้องรอติดตามด้วย กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ กดไลค์ให้ด้วย บ้านเราแล้วนะครับ วันนี้ค่อนข้างที่จะครึ้มนะ โอ้ย เหนื่อย จริงๆมันไม่เหนื่อย มันร้อน ก็มาถึงบ้านเราแล้วนะครับ จริงๆขวดตรงนี้มีเยอะนะ ขี้เกียจหยิบเพราะว่ามันต้องก้มลงไป ถึงบ้านแล้วครับ โอ้ย ถึงบ้านแล้ว ใบหูกวางของเรา เราได้เสร็จแล้วครับ ต้องเอาไปล้าง โอเค เจอกันใน เดี๋ยว ขอตัวไปล้างอันนี้ก่อนนะครับ